สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเอกแล้วนะคะ ที่ช่อง Nutty Journey ค่ะ เย้ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง Nutty Journey นะคะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้ ตอนนี้เรากักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้แต่งตัวสวยไม่ได้ไปไหนนะคะ แต่งตัวสวยเพื่อมารีวิวของกินนั่นเองค่ะ ก็วันนี้นะคะ เอ๋จะมารีวิวนะคะ ของกินอร่อยๆเมืองนครปฐมนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าเจ้าเนี้ย อร่อยแล้วก็ใครที่เป็นสาวกขนมไทยนะ บอกเลยว่าห้ามพลาดแน่นอนนะ เพราะว่าอร่อยแล้วก็แบบกินแล้วมันรู้สึกถูกใจอ่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เอ๋จะมารีวิวขนมให้ทุกคนนะคะได้ตามไป ก็ขนมที่เอ๋นะคะ จะมารีวิวเพื่อนๆนะคะ ได้ตามไปชิมกันนะคะ เป็นขนมไทยค่ะบอกเลยว่าอร่อยมากๆเลย มันจะเป็นอะไรไปไม่ได้ นี่เลยค่ะ เย้มาแล้ว หน้าตาธรรมดาใช่ไหม แต่บอกเลยว่ารสชาติไม่ธรรมดาเลย เพราะว่าเอ๋ลองกินแล้วค่ะ ขนมยี่ห้อนี้นะคะ มียี่ห้อด้วยนะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยค่ะ ก่อนที่เราอะค่ะจะไปชิมกันนะ เดี๋ยวเอ๋ให้ไปดูในส่วนของรีวิว ก่อนที่จะมาเป็นขนมกล้วยนะคะ นี่ขนม เรียกว่ามันม่วงนะคะ แล้วก็จะเป็นฟักทองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวเบื้องต้นกันก่อนเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ นี่อันแรกนะคะ จะเป็นมันม่วง มีความหอมมาก่อนเลย ก็ หนึบหนึบนะ บอกเลยว่า แป้งน้อยมากอ่ะ กลิ่นหอมของมันม่วงออกแบบว่าชัดมาก อร่อยค่ะทุกคน นี่ ชิ้นต่อไป อันนี้ ฟักทอง นี่ ขนมเจ้าเนี้ยบอกเลยว่า มันมีส่วนผสมของวัตถุดิบที่ชัดมาก ฟักทองเป็นฟักทอง มันม่วงเป็นมันม่วงนะ แล้วก็ ที่เด็ดเลยนะที่แบบเอชอบมากเลย นี่ ขนมกล้วยค่ะทุกคน อร่อย กล้วยชัด ไม่ได้หวานแบบหวานเจี๊ยบนะ อมเปรี้ยวเล็กๆ อร่อยค่ะทุกคน บอกเลยว่า เป็นขนมไทยที่แบบ แป้งน้อย วัตถุดิบชัด กลมกล่อม ก็เลยมารีวิวให้เพื่อนนะคะ ตามไปกินนะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเลยค่ะทุกคน ก็ขนม ที่มารีวิวเนี่ยเขามียี่ห้อนะ ยี่ห้อว่า ครูนีค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าไงเนี่ย เดี๋ยวขึ้นเครดิตไปด้านนี้เลยนะคะ ขนมครูนีนะคะ ไปอุดหนุนกันได้เลยค่ะ อร่อยมากๆ เยี่ยมเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพิกัดเอ๋จะลงไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปอ่านกันดูนะคะ ที่นี่เขามีส่งแบบว่า เป็น Delivery ด้วยนะคะ ก็คิดตามระยะทาง ถ้าไงก็เดี๋ยวจะมี Facebook หรือเบอร์โทรค่ะ ติดต่อของเจ้าของร้านนี้เลยนะคะ ก็เข้าไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ บอกเลยว่าอร่อยไม่โมแน่นอนค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เอ๋ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้านะ กักตัวอยู่บ้านนะ ไม่รู้ทำอะไร ก็เอ๋ก็มารีวิวกินนั่นเองนะ จะเป็นเมนูไหนคอยติดตามชมด้วยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะ อย่าลืมนะ กด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเอด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เอขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บอกเลยว่าอร่อยจริงอ่ะ อร่อยทุกคน